เห็นแล้ว สามหมื่นแล้วนะจ๊ะ เอาตัวแล้วตัดวันนะ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่าคือเดิมเนาะ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งให้พี่น้องเลยอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นไปฮับสองสาว ก็จะลงมา สิเกียวหรือสิมัดเนาะนี่เนาะ ปะ สิเกียวหรือสิมัดเนาะ <laughs> พออะไร ยังไม่ได้เลี้ยงเลย ตากแดดสักหน่อยก่อนเห็นว่ากันไร ช่วงค่ำตังแหวกซะเนาะ อันนี้ก็มัดไว้ก่อน ปักไว้พี่น้องเดียว จะพาลงไปมัดเข่าก่อนเนาะ พอแล้วแม่น้องเปลวกลับมาแต่หับเล็กน้อยพอแล้วจะได้ขนไปพี่น้องเลย นี่ตอนนี้กะทางป้าก็มัดก่อนแล้ว มัดใหญ่ๆก็ได้นะป้าเลยใหญ่ๆเราจะได้แบกบัดเดียว <laughs> หัวใหญ่อยู่เลยอ่ะก่อนอื่นกะเอาผ้าปกหน้าปกตาก่อนพี่น้องเพราะว่ามันแหม มันแหมหน้าแหมตา ค่ะว่าห้าโมมีแพ้ปกหนาคือเห็นเวียกบ่ได้ทำไมพี่น้อง มันแหมไปบูดนะตั้งว่าหรอกแต่ว่าภัยก็เป็นคือกันบ่ โอ้ลมผุบลมภาพเนาะเพราะว่าเกี่ยวเข่ามีน้ำเลยพี่น้องเลย เกี่ยวเข่ากันเลยน้ำมันยังบ่บก เกี่ยวลงมาไว้ โอ้วันนี้แดดคักเลยวันนี้แดดกล้าเลยวันนี้พี่น้องเลย ให้คนค้นข่าวคนน้ำมาเนี่ย มันต้องเคียนไว้อะ โมเคียนนะมันจะแหมแถวนี้ แหม เห็ดเบี้ยกับโมเป็นเห็ดจ้ะทำทำโมเคียนหนาไว้ก็ได้ มันฮอด โอ้ตอกแล้วก็แวงไม่หายได้ตอกแล้วกันเนาะ <laughs> คนก็แวงไม่หายก็แวงได้ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เสียลงมันกับบ่ลงเนาะยังแวงไม่หายอยู่ หาวไปแล้วจ้ะ หาวไปแล้ว เพิ่นแวงมาให้ให้พี่น้องเอ้ย ยุคนี้ผู้หญิงต้องเก่งยุคนี้ ยุคสมัยผู้หญิงเก่งนะให้พี่น้องเอ้ยสมัยนี้ คำว่าอ่อนแอบ่มีแล้ว อันนี้ว่าเพิ่นว่า ไม่มีผัวก็อยู่ได้วะ <laughs> ขอเพียงมีเงินก่อน <laughs> มีเงินแต่ว่าง้อผัวเลยคนนี้ ต้องใส่ทั้งหลังไว้สิ ปะ เดี๋ยวผู้ใดให้ไปลงลงให้หน้าเพิ่นแหละปะ โอ้เบิ่งทางป้าเขากัน นั่นแหละมือกะคำใส่ถุงมือแล้วกะสัมผัสหน้าจอไม่ได้ได้เลยนี่ เนาะ ของป้าเขามัดแล้ว ประมาณหกเจ็ดพอน <laughs> โอ้ยพูดว่าฉันโอ้ ลายพ่อในนี้ฉะเลย เนาะโอ้ว่าเรา
เอาละค่ะ
<laughs> โอ้เราซ่า โอ้ยเนาะเสียชื่อเสียเสียงมาเด้อ หน้ามีขี้ตุ่มพี่น้อง
ไปยัง
เออ ไปยากกันแล้ว เพราะว่า เวลาเขามัดยังเขาเปียกเนาะ
เนี่ย
ต้อง
ต้องคนขึ้นมา
ต้องต้องคนขึ้นข้างหน้าบ่
ขึ้นมาเวลาฝนมันยังง่ายเพราะ
ใครกันคนไทยบ่นี่ไง
คนไหนก็ได้ดีเหมือนกัน
ไอ้หากันคน เหยียบปลาบ่ ปลามีนี่นี่ เห็นบ่เฮ้ย โอ้แม่นเนาะ ป่ะเดี๋ยวคนเข้าให้ป้าก่อน ป่ะให้พี่น้องกัน
กินเองหว่านเองเกี่ยวเอง คนเองหมด
เองดิ
มัดเองหมด
เองใช่บ่
เก่งเหรอ
ยุคนี้ ยุคของเมียจ้ะ
นี่ของเมีย
ใช่ มันจะเป็นมัดนี่ดีกว่า
ฮะ
มัดอะไรก็
มันได้ไหม เอง เดี๋ยวนะจะเ
สมัยนี้สมัยของเมีย
หัวสู้ๆ
หัวบอกสู้สู้จ้ะ สู้อะไรฉันเหนื่อยจะตายแล้วเดี๋ยวเนาะ <laughs> ว่าคืนนี้ก็อาจารย์ตื่นทำว่า ก็ชิบคอยหิ้งคะแนนไปได้ดอกมันเจ็บมือ
อยู่แค่ไหน เนี่ยแต่ที่เขาคนย่างก็ไปก็มา
เพราะว่ามันมันเป็นพรใหญ่เลยมันเห็ดอันนี้บ่ได้ มันจะ เห็ดตั้งไว้นี่ยันมันอันนี้ไว้พี่น้องเลย และ เกี่ยวเข่าเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปขาย เกี่ยวเข่าไปขายดินบุญที่สอง เห็นบ่ แล้วบุญแล้วก็ขอเข่ากับคนละสอบคนละสอบ ไปดิบุญที่สอง
อะไรที่บอก
สมัยกี้ได้ สมัยนี้คือกันแหละ
ไม้ห้าก่อนนี้
สมัยนี้คือกันหมด
เดี๋ยวสองสองเนาะ
ต่อเพื่อมันต่ำเพราะ ต่อเพื่อมันห่างที่ว่างมาแล้ว ต้องยกขึ้นมาเพิ่ม อ่ะ ไงพี่น้องไง เปลี่ยนใจไหม สิอุ้มขึ้นข้างหน้าว่าเดี๋ยวก่อนเลยค่อยมัดดีกว่า เพราะว่ามันมันยาก ต่อเพื่อมันห่าง
มันน้ำหนักบ่
ของไว้ ป้าเป็นมือกล้องของกันแค่เดียว กล้องเดินได้
เจ้าก็ไปวงใกล้ที่ก็ได้ หน้าตรงใกล้เห็นไหม
อันนี้นะทำข้าวป้าไว้แต่มือมันโดนไม่ได้แบบ
หล่นแล้ว
แห้งมันแห้งเลย
มันเบาเลยเนาะ คนมันจักลามันลุยน้ำตัวตัวตัวอยู่
พ่อก็ได้
พอกันเลย
มันหลายเลยน้อง
อืม ลงน้ำเลยตัวนี้ นี่ ตากแห้งกันได้เลย
ไม่ให้ ถามว่าบ่
ตากกัน มันตกจากอันต่อเพื่องเดือดจุ่มน้ำไว้เนาะ ตัวลุ่มเพิ่นได้จ้ะ
โอ้นี่ก็ตกคือกัน นกเหยียบแน่ๆเลย เตะงอกกันเลย ตอนแรกว่าให้น้องชายมามัดควายว่ะ น้องชายไปดิดเช้า แล้วคืนไม่ได้นอน
อืม
มือนอนกันเด้อเห็นปะ
อืม
พักน้ำหนอง สาวกัดคอกัน
สาวดูดบ่
สาวหลุด โคแล้ว โอ้ จะได้เลยก็ได้วะ มีสาวกล้าหลุดอยู่
ว่าน้ำมาอาบไว้ติ
ว่าว่า
เมื่อยได้ขึ้นได้ เอาไว้ข่าวมาเมื่อยเนาะไม่นอน มีสาวมันขึ้นวันนั้น
เออ ยายใส่มัดเข่าว่ามัดแผลเนี่ย
ว่าน้ำมาอาบเอ้ยยังกล้าดูดสาวกันได้
ทำมาสิคู่คนอยู่ สิคู่หรอกวะอยากคือสิบไหวเหมือน
อืม <laughs> เดินใช้หมวกกันน็อกมานำบ่
แม่ อาย ที่ชาติสาวเห็นหน้า
กลางคืนแค่นี้บ่
เป็นแค่นี้
เออ
ไม่ใช่ผู้ชายเห็นไฟมืดแต่ว่า
<laughs>
โอ้ย
มืดมืดกันว่ากลางคืนเนี่ยมันก็เบิ่งมันก็รอมางามไปแล้วเนาะ
มันมันเป็นอะไรยังก็ไฟแสงสีวะ
แม่
เป็นแม่ได้ค่ะโอ้ย แต่พอพูดได้เป็นยังผู้สาวยังมานำ มันโวยไฟ กาเวทว่าใส่หมวกกันน็อก
กลางคืน
กลางคืนไฟหัวมี เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นพ่อนนะ
หืม
เจ้าเฮ็ดเป็นพ่อน ดุมพูดอีกแน่นอน
อืม งูมันแห้งบุ
เห็นแล้ว สามหมื่นแล้วนะจ๊ะ มันโตแล้วตัดวันนะ ทำโอเคพอนี่ก็ยันหลอกคือกันนะ
หล่นไปเองนะติ
มันนำบ่
หืม
มันนำบ่ไป นี่ไง
อืม
กองไว้กันบ่
มันก็ได้ ของไม่ก็ได้ดีกว่าจะมัดได้หรอก ย่างก็ไปรับลูกอีก
อย่างไรดิ
อืม ได้เป็นคนเก็บอย่าเป็นคนมัด <laughs> แต่ก็ไม่ได้เคยมัดเข่าเลย เอามาเก็บเก็บเลี้ยงอยู่แต่หักไม่เคยมัด
สู้สู้ให้พี่น้อง นี่แค่คำนี้ เคยเห็นไอ้
บางนี่มันแห้งเอาได้ยินว่าหึ
เอาปะ เคยเห็นลุงเพิ่มเอาไปเอาคนงานว่ะที่สมัยอยู่ อะไรมาบ่
ย่างรถยังเข้าไปเช็คยังบ่แล้วอยู่
เออสอบอย่างอีกรถอะ
ไล่ไฟ
ไป
แมน
ไปหมอ
มันบ่แห้ง
ไฟสตาร์ทหรือบ่
แมนมันอยากรับตึบ
เอานี่คือว่าเปลี่ยนละ
เปลี่ยนอันนี้มัน แบบว่าระบบมันบ่นั่นบันไดหั่นนะ เลยไปไล่ไฟอย่างเดียวบัด วันนัดมื้อนี้แหละก็สิแล้วอยู่บุ แล้วก็แม่นมื้ออื่น
ไฟข้างนั่น ก่อนจะได้โอเคอยู่บ่
แบบเอาสามพรแล้วให้หน้าด้วยนะ เออนะให้มันจะให้หน้าใหญ่น้อยดิ ให้หน้าใหญ่บ่
อืม การตัดเขาก็ยังบ่มา
บางทีตอนโทรมาก็เสียงขึ้นท่านหากระตื่นมาจ้ะ
แม่น
วัดกันมัด
แต่ละคน
ตนต้องพึ่งพึ่งตนจริงๆเพิ่น
คนหนึ่งติดสาวบ่
อืม
คนหนึ่งติดนอน
อืม ตนเป็นที่พึ่งของตน นี่เอ็นบัตซิวเลย ได้เลยเนาะ
เอาร่วมก็ได้ พักที่เราเขาอะ
เอาทำงานอะไรเนาะ
โอ้ปีหน้าชื่อปลามาเนี่ย ชื่อปลามาปล่อยเลยกัน หน้าของพวกเชื่อ
แต่มาตกตัดติ
อืม
มันเป็นแองได้มองเลยวะ
งาม
เขางามอีกได้บัด ใช่เอเมน ดินดินโลมผสมกับอันนี้แน่ ดินแห่น้ำแน่ พี่น่ะไปชวนเห็ดสองท่งสามท่งกับเห็ดน้ำเด้อเห็ดท่งเดียวก็พอ ฮะ
ไม่ได้ได้
นี่แหละเมื่อยตอนนี้แหละ ตอนเกี้ยวนี่ ตอนหวานมาเดียวก็ได้น้องหวานนะเนาะ
ตอนนี้แหละ
พอบ่สิบเก้านาทีเลย
อืม
<laughs>
อืม เอาจ้ะ จบวัน
วันนี้ไม่เตะไปได้เนาะ
โอ้ยขัดคาย ฟ้าหอยพี่น้องเลย เสียเวลามันยาวหลายพี่น้องก็ว่ายืดเพิ่น เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวแม่น้องเปรียบกับเสียคนเข่ามาต่อยไปพี่น้องเลยเดี๋ยวกะจักละจักมุงแล้วปะ มันมาโรคต้องถอดถุงมือ
สอง สองโมงสามสี่นาที
สองโมงเช้าสิ
อืม
เออมาจากเส้นน้อยกันอ่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียกอะ จะขอลาไปพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ อีกสัก อีกนี่สักสี่บ่ มาสามสิบเนาะ สามสิบปลายก็ได้ไปหับเล็กน้อยละ อ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิม ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจแม่น้องเปียกมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีเมื่อย กระสือกระเซ้าเยอะ